โลกปีที่ เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ เรื่องนี้เกิดขึ้นในจักรวาลที่ สิบหก ใครน่ะ โอ้ ว้าว เป็นบรานั่นเอง โกฮัง ก็หนูเองไง หนูไม่ได้ซ่อนพลังไว้เลยนะ แล้วทำไมถึงเรียกหนูว่าบราด้วยล่ะ หืม ก็เพราะนั่นคือชื่อของเธอไง หนูเป็นน้องสาวนะ อยากให้เรียกว่าซุนบรา หนูอยู่ในตระกูลซุนเหมือนกัน ชื่อไม่ได้กำหนดว่าเราเป็นใคร และเธอก็รู้ว่าแม่ของเธอเองก็ไม่ชอบ เธอไม่ได้มาหาปังใช่ไหม เธอแข็งแกร่งมากเลย แข็งแกร่งงั้นหรอ ใช่ งั้นทำไมหนูถึงสู้พี่ไม่ได้ล่ะ จริงดิ ทำไมหนูถึงแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าไม่ได้ ทำไมพี่กับพ่อถึงเก่งเวอร์ขนาดนั้น บรา เธอเพิ่งจะหกขวบเอง ไม่มีใครเลยที่เข้าใกล้พลังแบบนี้ตอนอายุเท่าหนูได้ หนูจะไม่รอ หนูอ่อนแอเกินไป หนูเกลียดมัน และหนูก็หาวิธีเจอแล้ว ตัวกระตุ้น พี่ชนะตลอด หนูรู้สึกอ่อนแอเสมอเวลาอยู่กับพี่ อ่อนแอมากเกินไป อ้า เอาอีกนะ บรา ไม่นะ ห้ามยิงพลังงานลงพื้นเด็ดขาด ในการต่อสู้ไม่มีกฎใดๆทั้งนั้น ฮะ ว่าไงนะ ถ้ามีปัญหาฉันจะเรียกตำรวจมาจัดการเอง ลูกสาวฉัน แต่ลูกชายฉันจะจัดการเอง บรา ถ้าเธอไม่ใจเย็นลงตอนนี้ ฉันจะต้องหยุดเธอด้วยกำลังแล้วนะ เพราะพี่ไม่ใช้พลังเต็มที่กับหนูมาก่อนเหรอ นั่นยิ่งทำให้หนูโกรธยิ่งกว่าเดิม ย่า สถานฟ้า ฮู้ เกิดอะไรขึ้น ซุนบรา เธอมีปัญหาเรื่องการควบคุมตัวเองที่ต้องจัดการให้ได้ ตอนนี้แปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่า ทำไม่ได้ หนูต้องโกรธก่อนถึงจะทำได้ นั่นแหละคือปัญหา อารมณ์รุนแรงจะกระตุ้นการแปลงร่างในครั้งแรก แต่หลังจากนั้นเราต้องควบคุมมันให้ได้ เธอสามารถโกรธที่นี่ได้นะ เพื่อฝึก ไม่มีความเสี่ยง จะทำยังไงให้เธอโกรธดีนะ หวังว่าพ่อจะไม่ทำอะไรโง่ๆอยู่ในนั้นนะ ผ่านไปสิบนาทีแล้ว หมายความว่าสองวันครึ่งในนั้น ฉันไม่ชอบใจเลย ไปดูดีกว่า ยายเด็กบ้าเอ้ย เธอไม่ยอมฟัง ไม่ให้ความร่วมมือ แถมยังทำให้ทุกอย่างยากขึ้นอีก ฉันยอมแพ้ เขาหายไปไหนแล้วเนี่ย ฉันจะไปเอง ไง บรา พี่จะดูแลเธอเองตอนนี้ หิวหรือเปล่า หิวตลอดเวลาเลย งั้นแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าแล้วตามพี่มา หนูไม่มีอารมณ์ พูดถึงเรื่องนั้น ทรังอยู่ข้างนอก เขาบอกว่าเธอสู้เหมือนเด็กผู้หญิงน่ะ ดีมาก ต่อไปนี้เธอต้องอยู่ในร่างซุปเปอร์ไซย่าตลอดเวลา ยกเว้นตอนนอน เวลาผ่านไปแล้ว ความประหม่าจะน้อยลง เราจะอยู่ที่นี่ มีหนังสือ ภาพวาด ภาพยนตร์ เกมกระดาน แล้วก็ปังจะมาด้วย หนูชอบฝึกมากกว่า ตกลงเราจะฝึกนิดหน่อยด้วย แต่จำกัดเวลาในแต่ละวันนะ หวัดดีพี่สาว ขอจับหน่อยนะ ปลาทำได้ดีมากแล้ว กลับกันเถอะ เวลาที่นี่ผ่านไปเท่าไหร่ครับ เวลาเท่าเดิม ประตูเปิดไว้ และมีพวกนายสามคนอยู่ข้างใน งั้นก็ ขอโทษค่ะที่เกือบทำลายโลก หนูจะไม่ทำอีกแล้ว เรามาทดสอบกันดูว่าเธอจะสามารถสงบนิ่งควบคุมร่างซูเปอร์ไซย่าไว้ได้ และต่อสู้อย่างยั้งมือได้ไหม กับคนที่น่ารำคาญที่สุดในโลก ทรังนั่นหรอ ขอเชิญโกเทนครูซ นี่คือเกียรติยศยิ่งใหญ่สำหรับเธอ ก็จริง เขาน่ารำคาญนะ แต่สำหรับหนูแล้ว เขากระจอกเกินไป ฉันจะใช้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของพลังจัดการเธอเองเจ้าหนูบ้อง ทรังเบาๆกับน้องสาวหน่อยสิ กินนี่ไปซะไอเด็กแสบ แกนั่นแหละกินนี่ไป แถมลูกเชอรี่อยู่ข้างบนให้อีกลูก โอ้ไม่นะ เดี๋ยวฉันจะซัดมันขึ้นฟ้าแต่แรงระเบิดมันจะทำลายวังแน่รีบพาคนอื่นหนีไปให้หมด อย่าขยับนะพ่อ หืมไปไหนแล้ว เธอนี่มันฮิฮิฮิ ฮ่าฮ่าฮ่าทำไมถึงใส่แบบนี้อ่ะฉันไม่ได้เลือกใส่แบบนี้สักหน่อย เธอจะไม่เหลือแม้แต่เถ้าธุลี อะแฮม ดูเหมือนว่าแกเริ่มเสียความเยือกเย็นแล้วล่ะนะ อืมดูจากผลลัพธ์แล้วการทดสอบของเราคงสำเร็จเรียบร้อย ดูเหมือนหนูน้อยลูกสาวของเบจิโต้จะควบคุมตัวเองได้แล้ว ใช่แต่ก็แค่ตอนนี้เท่านั้น